เอาเปิดภาพมาก็พาชมธรรมชาติบ้านเฮา พาเดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเฮา มื้ออื่นลอยกระทง วันพระ มื้อนี้เที่ยวป่าก่อน พาเพื่อนๆเที่ยวป่า พาเพื่อนๆเที่ยวป่า ชมธรรมชาติบ้านเฮา เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเรา เอาก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ให้ประสบผลสำเร็จ ทุกประการ พรุ่งนี้วันพระก็ให้อายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณและสารสมบัติจงเป็นของท่าน ทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ สาธุ พาเที่ยวป่า วันนี้วันเที่ยวป่า เดินทางไปถ้ำทรายทอง เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเฮา พาเดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเฮา โอ้ ลมแฮงครับพี่น้องเอ้ย ลมแฮง บรรยากาศดีพร้อม บรรยากาศสบายๆที่ในป่า หนองแหน กุสุม ยโสธร แถวบ้านหนองแหนพี่น้อง อำเภอกุสุม ยโสธร หนองแหน หนองบัวไทย ป่าแถวนี้ พาชมธรรมชาติบ้านเฮา พาเที่ยวป่า ป่างามบ่พี่น้อง ป่าธรรมชาติ ป่าธรรมชาติงามเนาะ เจ้าว่าบ่งาม ข้อยก็ว่างามเอง ข้อยเป็นคนย่าง ข้อยเป็นคนย่าง ข้อยว่างามเอง แล้วแต่เจ้า เจ้าเป็นคนเบิ่ง งามบ่งามบ่ซ่าง เดินป่าพาชมธรรมชาติ พาเที่ยวป่า พาเที่ยวป่าธรรมชาติบ้านเฮา ป่างามสวยงาม พาชมป่าธรรมชาติบ้านเรา พรุ่งนี้วันพระ วันลอยกระทง อ้าว ผู้ใดอยากไปลอยกระทงก็ไปเด้อมื้ออื่น พระบ่ไปนำเด้อ เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเฮา พาเที่ยวป่าธรรมชาติ ป่าสวยป่างาม โอ้ย ไม่ใช่เขาขุดจิโปมหลายพี่น้อง แต่ให้ขุดจิโปมเต็มป่าหนึ่ง จิโปมหลายครับ ผู้อยากได้มาขุดเอาเด้อ พาชมป่าธรรมชาติบ้านเฮา ป่าธรรมชาติบ้านเรา <coughs> อ้อ ชมป่าสวยงาม มาถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วย จะขอบพระคุณอย่างยิ่ง สาธุ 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 เจริญพร งามบ่พี่น้อง ป่าคนน่ะ ป่าสวย ป่างาม เจอกันคลิปต่อไป